วันนี้นะกินขนมจีนน้ำยาน้ำยาป่าใส่ขาไก่
ตีน
เอ้ยใส่ตีนไก่โอ้ยดูผักน่ากินนะ น่ากินมากเลยอ๋อขอดูหน่อย ว้า แซ่บ อันนี้ใส่แค่เครื่องกับขาไก่นะครับไม่ได้ใส่ปลา ตักโหลดตักโหลด
หิวแล้ว
น้ำลายน้ำลายไหล น้ำลายไอไหลว่ะ
หิวแล้ว
เอาโหลดจ้าสวัสดีจ้าวันนี้พามากินข้าวปุ้น ข้าวปุ้นขอนแก่นจ้า น้ำยาป่านะน้ำยาป่าใส่ตีนไก่ เออ ข้าวปุ้นเด้อจ้าดูครับ อันนี้คือ บักทั่วบักแตง อันนี้คือแตงโมเอ้ยอันนี้คือไอ้กะหล่ำ อ่าตักตักเบิ้งตักเบิ้งได้จักหน่อย ตักขาไก่น้อยจากหน่อยนี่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 คือขาไก่นะครับ ต้มใส่เอ่อเขาเรียกอะไรวะต้มใส่เครื่องนะ อืมใส่ปลาร้านะครับ มามามา
เอาเยอะไหม
วันนี้ เมียเฮ็ดให้กินเนาะ บ่แซ่บก็จะสิว่าจะได้ดอกเว้ย เออจังซี่มันเป็นตาหักนะเว้ยเอ้ยเนาะ เอ้ย อ่า
มา
สูตรขอนแก่นมันนะ อ่า กินก่อนเลยเดี๋ยวไอ้ถ่ายเดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปก่อนเดี๋ยว ตักน้ำยาใส่ให้พี่หน่อยดิ ค่อยตักมาก็ได้ข้าว
อ่ะ
มาดูใกล้ๆครับนี่
ทำครั้งแรกนะคะ
ครั้งแรก
ครั้งแรก
น้ำยาขนมจีน ใส่ตีนไก่นะครับ หอมมากเลย อันนี้ไม่ไม่ได้ใส่ปลา ทูหรือปลานิลหรือปลาดุกหรืออะไรเลยนะครับ เป็นเครื่องล้วนๆพริก
ข้นๆเลย
มีอะไรบ้างนะเครื่องเราพริก
ขิงข่าตะไคร้หัวหอม
พริกขิงข่าตะไคร้หัวหอมนะครับ
หอมแดง
หอมแดง
เทียม
กระเทียม
พริกแห้งนะเนี่ย
พริกแห้งนะครับ ผมลองชิมไปแล้วนะเมื่อกี้นะอร่อยมาก ปลาแดกปลาร้าชอบมากเลย โอ้ เอาเลยเอาเลย ไม่รอแล้วเด้อ
อ๋อใส่ผักให้
จะกินแล้วอ่าใส่ผักให้หน่อยจะได้ดูสวยๆหน่อย อ่าใส่ผัก
ใส่ผัก
ใส่หลายๆโหลด
แกงด้วย
อ่าใส่ถั่วกับเออนั่นกะหล่ำกะหล่ำ นั่นละนั่นละ อ่า น่ากินมากเลยวะ น่ากินมากเลยวะอืม โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาต รับประทานขนมจีนนะครับ ที่คนลาวทำ นะขนมจีนแต่คนลาวเฮ็ดเนาะ คนเขมรกิน
แซ่บหลาย แซ่บหลาย
โอเค คลิปนี้นะครับฝากติดตามชมนะครับเดี๋ยววิธีทำน้ำยา เดี๋ยวจะมาทำให้ดูรอบหน้านะครับรอบนี้เป็นครั้งแรกของแฟนนะครับที่ทำน้ำยาขนมจีน นะครับแต่ว่าผมชิมแล้วอร่อยมากนะครับ ทำขายได้นะอืม
แซ่บ
คลิปสั่นอีกแล้ว นอกจากขนมจีน ก็ยังมีข้าวผัดนะครับ เพิ่งผัดเสร็จเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับข้าวผัดใส่ไข่แล้วก็ไส้กรอกนะครับ
หมดไหม
พอแล้วพอแล้ว
พอละ
พอแล้วพอแล้วมาถือมรถ
ร้อนๆเลย
มุมกินข้าวของเราอยู่นี่นะครับ เอ้ยอย่างนี้ค่อยน่ากินหน่อยมีข้าวด้วยโอเค สำนี้เนาะ
อืม